บ๊ายบายนะครับ กด subscribe กดแชร์ กดดิ้งดองด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกดเลยเดี๋ยวกดเลยค่ะ
<laughs>
อุ้ยเล่นหน้าเล่นตาด้วย
อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวโดนไมค์
เก่งกว่าพี่เลสอีกอ่ะ
สคริปต์ดีเนาะจังหวะดี
พูด
จังหวะดีอารมณ์ดี
ค่ะ
ภาพดี ดีไปหมดอ่ะ
พูดเองหมดเลยค่ะ
เออเออพูดเองหมดเลย
หนูก็ขำเหมือนที่แบบอย่าลืมกดดิ้งเดี๋ยวนี้นี่แกเนี่ยหนูขำมากเลยคิดได้ไงอะไรเงี้ย
เออ
บางคำอะค่ะบางคำที่แบบ ทำไมถึงคิดได้อะไรเงี้ย
อืม
หนูก็งงนะคะบางคำอะ
อืม
ใช่
เขาอาจจะเอ่อนั่งดูแม่หรือเปล่านั่งดูพ่อหรือเปล่า
ไหมไหมคะ
คือแม่เนี่ยก็ แม่ก็ว่าแค่ขายของอะมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้หนูเคยเคยครั้งหนึ่งที่เห็นเวลาหนูทำงานเขาจะไปนั่งใต้โต๊ะแล้วก็จะนั่งเงียบๆแอบเอาโทรศัพท์มาดูหนูว่าคงได้จาก YouTube อะไรแบบนี้ค่ะที่แบบสวัสดีครับทุกคนครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เออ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 
คิดว่าได้จาก YouTube ได้จากไหนลูกจริงๆแล้วไม่บีบไม่บีบได้จากไหนที่ที่แบบพูดอะวินเอามาจากไหน YouTube เหรอ YouTube ป่ะ
ที่ไหนอยู่ที่เนี่ย
ที่เนี่ย
อ้าวไปแล้วมือแล้วนี่มือแล้วมือแล้ว
อ๋อนี่เบื้องหลัง
มือแล้ว
นี่
นี่นี่
นี่คุณแม่แอบถ่าย
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าเบื้องหลังอ่ะนี่เบื้องหลัง
ว่าเขาทำเองจริงๆ
ใช่
อือหือ
ไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นอะ
จำได้ป่ะที่ตัวเองถ่ายคนเดียวอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
พูดอยู่คนเดียว
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้กำลังคันจู่ๆอยู่
เฮ้ย
<laughs>
อุ้ยบ๊ายบาย
ไม่ไปทำอะไรอะ
กดดิ้งด่องด้วยนะครับ
เนี่ย
กดดิ้งดอง
อืม วินจำได้ไหมแม่แอบถ่ายวินเอาไว้
เฮ้
<laughs> อ่ะนั่งนั่ง
โอ้ยน่ารักมากเล
เก่งมากเก่งมากอือ
ย
อ่ะนั่งนั่ง
หือ
โอ้โห
เขาก็จะถ่ายของเขาเองค่ะอันนี้คือพอจะขึ้นห้องแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็จะไม่แม่ก็จะไม่ได้เข้าไปใกล้เขาเห็นว่าเขาทำอะไรเงี้ยหนูก็จะชอบถือโทรศัพท์แล้วรีบถ่ายเพราะจะมีอะไรที่ว้าวๆถ้าเราแบบถือโทรศัพท์บ่อยๆ
ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่หนูเล็กก็มองว่าตัวเองอะไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่เวลาเราไลฟ์เราก็คงไม่ได้มา
ใช่
เฮ้ย เราคือคางคก
ใช่ใช่
นี่คงไม่ใช่
ใช่
เราก็ขายแต่ของของเรา
เอออยู่ๆก็แบบทาครีมทาอะไรแบบนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
แต่เทคนิคที่น้องได้น่าจะเกิดจากการที่
ดู YouTube
ศึกษาเอง
ใช่